สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มาอีกแล้วจ้ะ มาเบิ่งอาการลูกชายจ้ะพี่น้องจ้า เพิ่นอยากเข้าห้องจ้ะพี่น้องจ้าเพิ่นอยากเข้าไปนอนในห้องจ้ะ โซนี่ ทักทายพี่น้องหน่อยเร็ว <laughs> ดื้อขนาดพี่น้องจ๋า ปิ๊บปิ๊บไปไหน เอาปิ๊บปิ๊บมาเล่นแล้ว เพิ่นอยากเข้าห้องพี่น้องจ๋า <laughs> ห้องล็อกจ้ะพี่น้องเพิ่นเข้าบ่ได้ <laughs> ตอนนี้มานี่มา มาเนี่ย <laughs> ดื้อขนาดนี้จ้ะพี่น้องจ๋า จ้าจ้า <laughs> เออ ใครว่าใครว่า ฮะ ใครว่า โอ้ยปากเหม็น เดี๋ยวพี่น้องมาสิว่าปากเหม็นจะหายใจใกล้หลาย ไป <laughs> เศร้าเด้อพี่น้อง <laughs> เบิ่ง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 เพิ่นดื้อเด้นี่เพิ่นอยากเล่นพุ่นน่ะ พุ่นน่ะพุ่นน่ะ มึนขนาดมึนขนาด แงง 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 ยังอีก <laughs> เฮาเจ้าของบ่เนี่ยโอ้ สัวเนาะ <laughs> มาลาพี่ลาน้องเนี่ยมา เอา บ่ลาบ่ ฮะ <laughs> ซับนี่แหละจ้ะพี่น้องจ้า ถ่ายให้เบิ่งอาการพี่น้องเซาแล้ว ดื้อคือเก่า ฝากกดติดตามน้องโซนี่แน่เด้อจ้า <laughs> โซนี่เร็ว ฝากกดติดตามน้องโซนี่แน่เด้อจ้า สวัสดีจ้า